สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับเจ้าฉลามยักษ์ครับตัวนี้ครับ เออฉลามอาปากครับฉลามอาปาก เออกับ คอกโคได เออ อ่าคอกโคไดวิ่งนะครับคอกโคไดวิ่งยาว อ่า เจ้าไดโนเสาร์คอยาว อ้าวไดโนเสาร์คอยาวอีกตัวหนึ่งครับ เออ อ๋อ ซุปเปอร์ฮีโร่แปลงร่างครับตัวนี้ครับ เออ กับจอหมาขนปุยเนี่ยดูไม่ขึ้นครับขึ้นจระเข้เลยครับ อ๋อ อ๋อ เดินไปเดินไป กับเจ้าเป็ดครับเป็ด อ้าวหมู อ้าวลิง อ๋อซุปเปอร์ฮีโร่เรามีครับ อ๋อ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  เออเต้นโชว์กันเลยเต้นโชว์กันเลย สิงโตเจ้าป่า เออ อ๋อปลานิโมนิโม เออ อ่าฝากกดติดตามด้วยนะครับบ๊ายบาย